ในวันนี้ Specheaw จะต้องมาปะทะกับทีม TikToker มาดูกันครับว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่า ก็ไปดูกันเลยครับ ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com เติมเกมราคาประหยัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยสโลแกน เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม Rov ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น อยากเติมเกมแบบถูกคุ้ม ต้องแอดไลน์มาที่ แอท goldentermgame และอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นคุ้มๆ จากเพจ Golden Termgame กันด้วย สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ และในเกมนี้ผมก็ได้เล่นเป็น Violet Carry นะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะมีแวน คีล่า ยีน่า คิสซี่ อารัม กะจะล้วงไม่ให้ผมเกิดเลยใช่ไหมเนี่ย เปิดเกมมาผมก็คิดแล้วว่าเกมนี้ผมต้องโดนล้วงรัวๆแน่เลย ผมก็เลยชิงออกรองเท้ากัน ซี ซี ซะก่อน ช่วงต้นเกมผมก็พยายามเล่นให้ safe ที่สุด เพราะว่าผมต้องชนเลนกับแวน แต่ทุกคนลืมสังเกตอะไรไปหรือเปล่าครับ บิแจนทีมผมยังไม่เดินเลย ก็เท่ากับว่าตอนนี้ทีมผมมี สี่ต่อห้า โอ้แย่ละ ตอนนี้กบทีมเราเดินมาเติมแล้ว ผมก็เลยเดินออกไปเคลียร์ creep แบบห้าวๆได้แล้ว กบวิ่งเข้ามารวบไปหนึ่งที ผมก็ยืนตีฟรีไปเรื่อยๆ แต่ damage ไม่มีเลย แล้วแวนเขาก็ซอยไม้หยุดจนกบทีมผมเกือบจะไปเกิดบ่อ และทันใดนั้นคิสซี่ก็มา
ใจ ตัวเอง
อุ้ยดีนะเขายกไม่โดน ไม่งั้นผมได้กลับบ่อจริง ในตอนนี้ทีมเขาโซนเอามังกรกัน แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะเลเวลยังไม่สี่เลย จู่ๆแวนก็เดินหลงเข้ามากบผมก็เลยทำการรวบ และในจังหวะนี้แหละที่ผมจะยิงฟรี ได้ kill แวนมาหนึ่ง ผมเห็นว่าลำจะมาจับผมก็เลยกลิ้งออก แล้วเขาก็ไปจับทาร่าแทน ผมเลยรอจังหวะเขาจับเสร็จแล้วค่อยใส่สุด ได้ kill อารัมมาอีกหนึ่ง ผมก็ไหลต่อเลยครับแบบนี้ โอ้ยตามไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรครับลิเลน่าเก็บงานให้แล้ว ก็เลยมายิงคีล่าแทน แล้วก็ได้ kill คีล่ามาอีก ต้นเกมได้มาสาม kill แบบนี้ ไวโอบอกว่าหวานเจี๊ยบ หลังจากนั้นทีมเขาก็จะมาดันป้อมผม กบทีมผมก็เลยเข้าไปรวบมา แต่ดันโดนอารัมล็อก แล้วก็โดนแวนซอยไม้หยุด จนกลับไปเกิดบ่อเลยครับ ผมก็เลยต้องวิ่งวนในป้อมรอเพื่อนเกิด เพื่อนเรามาเติมแล้ว และในจังหวะนี้กบผมเอาสุดไง flicker รวบตึงๆ หน้าที่หลักๆของ carry ก็ไม่มีอะไรยากเลยครับ ยืนติดป้อมรอเพื่อนมาเติมเลนแล้วก็ค่อยบวก ข้างบนตายสองศัตรูโผล่กลางกับล่าง ตีป้อมฟรีครับจังหวะนี้ แต่เดี๋ยวก่อน ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ผมกดปุ่มตีป้อม แต่ทำไมมันยิง creep เนี่ย ตอนนี้เลือดป้อมก็เลยอยู่กระตีดหนึ่ง แต่ทุกคนคิดว่าผมจะปล่อยแตกใช่ไหม ไม่หรอก ผมจะดูแลอย่างดี เดี๋ยวก่อนสิ ไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก่อน และในจังหวะนี้กบทีมผมเอาเรื่องอีกแล้วครับ ฟิกเข้าไปรวบตึงๆ แล้วผมยิง ulti อัดหน้าไปเต็มๆ แล้วก็ได้มาถึงสาม kill ตึงๆ หลังจากนั้นเราก็มาเอาป้อมกลางต่อ แล้วก็ได้ kill ยีน่ามาเพิ่มอีกโคตรคุ้มเลยครับ ผมกะจะดันต่อสักหน่อย แต่อารัมเขามากันป้อมทัน แล้วทีมเราก็แยกไปตี dark กัน ผมก็เลยแยกตัวออกไปดันป้อมล่าง เหตุการณ์มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ผมไม่ได้ทิ้งป้อมนะ โอ้โห หายไปสองเลย ผมกับกบก็เลยไปไล่คีล่ากัน แต่โดนเขาสวนแตกเลยครับ แรงเกินไปบางทีอะทุกคนครับ บิแจนเชื่อมต่ออีกครั้ง เรากำลังจะมีความหวังซะที่ไหนล่ะ เขายังไม่เดินเลยเนี่ย เริ่มเข้าสู่ช่วง late game ผมก็เริ่มยิงแรงแล้ว นัดหนึ่งก็พอจะจุกอยู่ อือหือ แต่แวนก็ซอยรัวเหมือนกันนะเนี่ย ในช็อตนี้กบทีมผมจะเข้าไปลาด dark ด้วยความรักเพื่อนของผม ก็เลยวิ่งตามไปช่วย แล้วจู่ๆคีล่าก็หันมาวิ่งไล่ผมแทน ผมกะจะยิงสวน แต่ไม่ทันครับ ตายซะก่อน ความหวังก็เริ่มริบหรี่ลงเรื่อยๆ ป้อมทีมเราโดนดันรัวๆเลยครับ ในจังหวะนี้แวนเดินหลงมาคนเดียว ทีมผมก็เลยลุมซะเลย และในจังหวะนี้แหละ ทาร่าทีมผมเข้าไปใส่สุดแล้ว เราก็เลยตามเข้าไปช่วยกัน แล้วอารัมก็ล็อก ผมเลยไม่กล้ายิง เพราะกลัวเพื่อนจะตาย พอหลังจับเสร็จ ผมก็ยิงหมดไม่สนลูกใคร และเราก็เก็บทีมเขาหมดตี้ เฮ้ย ตึงเกินไป ทีมเราไม่รอช้าที่จะดันป้อมจบ
Brightly. I am one with this world.
ตอนนี้แวนเกิดมาหนึ่งคน กบเราเข้าไปรวบตึงๆ ผมก็ตีป้อมหมดไม่สนลูกใคร แล้วก็ได้ทั้งป้อมทั้งแวน คีบเข้าป้อม แล้วก็ตี ตี ตี แล้วก็ชนะไปครับ และสรุปว่าบีแจนก็ยังไม่เข้าเกมมาสักที และเราก็สามารถชนะได้อีก โอ้โห และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์คำว่าเมี่ยงคำด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ